ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับเม็ดเดียว และเลขธูปของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ 17 กันยายน 2568 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขธูปงวดนี้ 7 9 1 จับวิน 79 71 และ 91 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ 407 จับวิน 40 47 และ 07
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ